จ๊ะนี่เสาตอกผ้ายาง ถุงนี้ร้อยสองร้อยสองร้อย สองร้อย เจ็ดสิบเอ็ดบาท เวลานี้เราก็ตอกลงไปยึดผ้ายาง เดี๋ยวนี้ก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกแม่ลูกศิษย์ก็ติดงานขาวดำช่วงตอน ตอน ค่ำๆนั้นนะ น้องกาซ่าขึ้นบ้านก็ไม่ได้ไปก็ไปย้อนหลังให้ก็แล้วกันเพราะว่าช่วงค่ำๆไปฟังพระเนาะ เออฟังพระอบรมบ่มเพาะหน่อย นิสัยช่วงนี้ทะเลถลาย ไม่ค่อยเข้ารูปเข้าร่างเข้าร่องเข้ารอย นะคะไปฟังพระ นะ อืมนั่นแหละยายเพนบอกว่า สวัสดีทุกท่านนะคะยายเพนบอกเนาะ ยายเพนสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็ปอกปอก ทีนี้ จะนัด วันเสาร์ จะนัดอ่า เลี้ยงคนงานในสวนเขาใส่ปุ๋ยให้ เนี่ยจะเลี้ยง พวก ขนมจมขนมจีนเหล้ายาปลาแป้งอะนะถ้าคุณ <laughs> แต่แล้วก็เออ นัดเขาคนนี้ที่เขาก็จะไปจังหวัดตรังเนาะ จากนี้จังหวัดตรังก็สองร้อยโลไม่ร้อยกว่าโลนี่แหละเนาะเขาจะไปจังหวัดตรังญาติเขาอยู่ที่นั่นเขาจะไปวันก่อนเขาบน เขาบน หลานเขาไม่ให้ เกณฑ์ทหารติดเขาบนบังเอิญเขา เขาอ่าประสบ ความสำเร็จในการบนเนาะเขาไปบนไว้หมูตัง เออเขาก็บนหมูตัวหนึ่งหมูตังนะหมูหมูย่างตังใช่ไหม ถ้าอยู่ภาคใต้ใครก็ มาจังหวัดตรังก็จะได้กินเนาะหมูตรังถ้ามาไม่กินก็คือมาไม่ถึงนั่นนะคะเนาะทุกคนเนาะเขาบนหมูไว้ตัวนึง หมูย่างจังหวัดตรังเขาก็เลยจะไปแก้บนกัน ก็เลยว่าวันศุกร์เสาร์เนี่ย เออ นัดกันไม่ได้อีกแล้วจะฉลอง จะฉลอง ที่นี่นะคะทุกคนฉลอง จอยอยู่จังหวัดไหนคะพี่จอยอยู่จังหวัดสงขลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ เอ่อได้ยินข่าวว่าน้องกาซ่าอยู่แถวท่าแซะใช่ไหมชุมพรใช่ไหม ชุมพรนะทุเรียนเยอะเยอะนะ ทุเรียนชุมพรนะเนาะ ไม่ต่างกับจังหวัดตรังเลยนะ อืมยายเพนบอกว่าสวัสดีทุกท่านมัดรวมเนี่ยอย่ามามัดบ้านแม่ลูกสี่รวมมัดรวมที่บ้านแม่ลูกสี่แน่นเกินเนอะยายเพนเนอะ แม่ลูกสี่ยิ่งพลุงพลังยายเพน มัดเพื่อนรวม แน่นแน่น ยายเพนนะ แม่ลูกสี่ยิ่งพลุงพลังอยู่เดี๋ยวแก้เพื่อนไม่ได้หายใจไม่คล่องนะยายเพน <laughs> มัดรวมๆพอเด้อว่าซั่น อ่าอยู่จังหวัดไหนนะ สุราษฎร์สุราษฎร์แมนติมถ้ามาสุราษฎร์แล้วอย่าลืมมาเที่ยวหาดใหญ่นะพี่จอยจะไปรับนะ ถ้ามาหาดใหญ่นั้น น้องกาซ่ามาหาน้องสาวใต้ น้องสาวใต้อยู่ในเมือง น้องสาวใต้เป็นคนเมียงเนาะพี่จอยก็ไปหาน้องเขาบ่อยเขาคนเมียงเมียงหาดใหญ่เลยนะศูนย์ใจกลางเมืองหาดใหญ่อยู่ที่กิมหยงอ่ะน้องสาวใต้นะ นะคะ พี่จอยก็ไปหาน้องเขาบ่อย แล้วก็ <coughs> เอ่อสุราษฎร์มันไม่ไกลนะสุราษฎร์ผักผักเลียงผักผักเลียงใช่ผักเลียงเยอะ <laughs> วันก่อนน้องกาซ่าพาไปเก็บผักเลียงในสวนกาซ่าอยู่ เออ ผักเลียงเนาะ แล้วคนใต้เราก็นึกว่าคน อีสานบ้านเราโดคนใต้อะน้องน้อง น้องกาซ่า ได้ยินว่าใต้แต่ว่าไม่พ้นได้อยู่บ้านว่ะ ไม่พ้นได้อยู่บ้าน ไม่ได้อยู่นานแล้วเชียงว่าวันก่อนมาคุยกับใคร <laughs> มาคุยที่บ้านแม่ลูกศรีนี่แหละ อ้าวแล้วเป็นอะไรโทรศัพท์ พี่โทรศัพท์เป็นอะไร ทำไมมันสีเขียวๆทุกคน เออ วิดีโอยาวน้องน้อยหนึ่งนาที เฮ้ยไฮไลท์มันเป็นอะไรวิดีโอเป็นอะไรเขาให้ตัดไฮไลท์เหรอ สีเขียวเขียว เฮ้ย โทรศัพท์ฉันเป็นอะไร ยังอยู่ในไลฟ์อยู่ใช่ไหมนี่ ต้องมีวิดีโอยาวอย่างน้อยหนึ่งนาทีถึงจะตัด ไม่ได้คิดว่าจะตัดทีมันคืออะไรอ่ะนี่ เออถ้ามันเป็นออกสีเขียวงี้เฮ้ยโทรศัพท์เป็นอะไร แม่ลูกสี ฮะ